กลับมาอีกครั้งครับผมกับเกม Racing Master นั่นเองนะครับผมเย้ โอเคครับผมก็กลับสวัสดีวัยรุ่นหน้าตาดีกันทุกๆคนด้วยนะครับผมมาโหพี่ไม่ได้เล่นเกมนี้มาเป็นเดือนแล้วนะพี่ลบออกไปแล้วนะครับผมครั้งนึงย้ำว่าลบออกไปแล้วนะแล้วพี่มาโหลดติดตั้งใหม่นะครับผมบอกได้เลยว่าโอ้โห ไม่เจอตั้งนานคิดถึงจังเลย โอ้โหดูภาพดิคนดู มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก หลังจากที่เราไม่ได้เล่นมานานโอ้ my god ย้ำว่าพี่ยังพี่ลบแล้วมากลับมาโหลดใหม่อีกครั้งนะผมอันนี้จะเป็นเซิร์ฟจีนนะครับไม่ใช่เซิร์ฟเอ่อญี่ปุ่นนะมันจะมีสองเซิร์ฟมีสามเซิร์ฟมีจีนญี่ปุ่นแล้วก็ไต้หวันนะครับผมส่วนเซิร์ฟไทยนี่จะเข้าได้ยินคร่าวๆไม่รู้ว่าจริงหรือเล่นนะครับผมประมาณเดือนมีนาจะเข้าไทยนะหรือเปล่านะอันนี้พี่ก็ไม่รู้หรือข่าวมั่วพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมบอกได้เลยว่าเฮ้ยเดี๋ยวรอเล่นเซิร์ฟไทยนะถ้าเข้าจริงนะผมมาอัปเดตเอ่อเดี๋ยวเราไปเล่นด้วยพร้อมกันเลยครับผมเดี๋ยวนี่เดี๋ยวพี่จะพาเข้าไปดูนี่อะไรอ่ะโอ้ของขวัญแจกเย็ดเคเอาเรื่องเดี๋ยวเรามารับของก่อนนะครับผมพี่จะไม่ตัดนะเอาแบบเรียวๆไปเลยนะคนดูเพราะว่าพี่โอ้โห เพราะว่าพี่ไม่ได้เล่นมาเป็นเดือนแล้วนะพี่ลบแล้วก็โหลดใหม่นะ อันนี้อะไรอ่ะ มาสแตงรถคันใหม่เหรอวะ เรียวๆนะครับผมจะมาจะจะจะไม่ค่อยตัดเอาไหนอ่ะ เมื่อกี้เห็นอะไรวะห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรอ โอ้ยส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ยนี่ของที่ได้นะครับผมโหเงินเงินโคตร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 เฟ้อเงินอ่ะเอ้ยประมาณนี้ อันนี้อะไรวะ อันนี้ไม่เกี่ยวไม่น่าจะเกี่ยวโอเคอันนี้รับไปแล้วต่อไปนี่อะไรอ่ะกิจกรรมอะไรวะ กิจกรรมเยอะจัด อันนี้ให้แข่งตามด่านอันนี้รับของขวัญนะ ให้เราเลือกเหรอเลือกอะไรวะ อ๋อ อ๋อนี่เราเปิดได้โอเค น่าจะเป็นอั่งเปานะดูจากทรงละโอเคเสร็จเรียบร้อย แล้วก็อันนี้นะเดี๋ยวเราเรียวๆเลย เพราะว่าพี่ก็เพิ่งมาเล่นเหมือนกันอุ้ยอันนี้ อุ้ย น่าสนนะเนี่ย อืม มันแปลไทยไม่ออกอ่ะคนดูพี่ก็งงๆเหมือนกันนะมันเป็นเซิร์ฟจีน แต่ค่าของไทยมันจะอ่านออกอยู่ว่ามันแปลว่าอะไรบ้าง อ๋อให้เราติ๊กอันนี้น่าจะภารกิจนะดูจากทรง คล้ายๆ login เนาะ โอเคหมดแล้วอันนี้ไม่น่าจะมีโอเคหมดแล้วนะ ของขวัญอะไรอะ รับสามร้อยบาทโอ้โหแจกโคตรเยอะอันนี้อะไรอะ อ๋อแป๊บนึงนะคนดูพี่ก็งงๆอันนี้มันถ้าอ๋อมันต้องเติมซื้อเหรอแต่เรามีแค่เหรียญเดียวนะมันเป็นชุดนี่ ชุดประมาณนี้น่ารักดีอันนี้คืออะไรครับรับของขวัญโอ้ อุ้ยมันมันมันเขาเรียกอะไรมัน collab กับเอ่อ การ์ตูนอะไรนะ พี่ก็ลืมชื่อแล้วพี่ไม่ใช่สายการ์ตูนนะคนดู เนี่ยเขาเรียกการ์ตูนสายอะไรอะพี่ก็บอกไม่ถูกเขา collab กันนะ featuring โอเคโอ้โห เพชรเราจะสุ่มรถดีไหมวะหน่วยสิบร้อยพันโอ้ยเพชรน้อยอยู่เลยคนดู โอ้ยของรางวัลเยอะจัดเลยวะคนดูแบบนึงนะพี่ไม่ได้เข้ามาเล่นนานหมดยังครับอันนี้อะไรถ้วย อันนี้ไม่เกี่ยว หมดแล้ว อันนี้ของรางวัล ห้าสิบเพชรโอเคแจ๋ว โอ้ยนี่รถของเราโคตรคิดถึงเลยอ่าหมดยังอันนี้สองพันยี่สิบสี่ไม่น่าจะเกี่ยวขอดูลงรถก่อนแป๊บนึง โอ้โห โคตรคิดถึงคนดู บูกาติ โคตรคิดถึง โอ้ my god เร็วๆเร็วๆ โอ้โหแต่ละคันอันนี้มันอัพได้แล้วเหรอ แม็กลาเรนเรายังอัพไม่เต็มนะโหนี่ไง อัพไปเลย เครื่องทองครับผม อันนี้ก็เครื่องทองเครื่องม่วง เออเครื่องทองแล้ววะทองเต็มหมด หมดยังทองหลงหลงลืมลืมหมดแล้ว อันนี้เครื่องม่วงนะขาดล้อ อันนี้ทอง ขาดยางนะ นี่แม็กลาเรนเราขาดยางแต่พี่ไม่ชอบสีนี้ว่ะพี่ขออนุญาตเปลี่ยนสีได้ปะ ไม่ค่อยถูกถูก ไม่ <laughs> ค่อยถูกโฉลกนี่ สีนี้ดีกว่าพี่ชอบ สวย สีขาวฮะ นี่ โอเคเอาเรื่อง เออเดี๋ยวเดี๋ยวรถเราหายไปไหนหมดวะอ๋อไม่ใช่นี่ไง หือไม่ก็ รถยังอยู่ครบนะครับประมาณนี้ เออเอาได้ของขวัญอีกแล้ว อุ้ยอะไรกันครับนี่ได้อีกแล้วอะไรวะ เออมันไปสุ่มตรงไหนพี่ก็ลืมแล้วเดี๋ยวนะคนดูมันสุ่มรถตรงไหน <laughs> อันนี้เป็นตัวละครของเรานะครับ ไม่มีอะไรมาก โอ้อันนี้ยังไม่ได้มารับเลย เราทำทิ้งไว้นะคนดูเราทำทิ้งไว้เราไม่ได้มารับเลยอันนี้น่าจะแข่งรถ ส่งแข่งเลย โหไม่ได้เล่นนานว่ะคนดู เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากบอกได้เลย เปลี่ยนแปลงโคตรเยอะ โอเค เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากอันนี้เต็มหมดแล้วเราทำภารกิจครบหมดแล้วมีใครมาสมัครงานหรือเปล่าร้อยแปด ร้อยแปดเรามีร้อยเก้าสิบ ร้อยเก้าสิบอัพเลยนะแมวครับผมร้อยห้าสิบเก้าโอเคไม่มีถูกใจเลยนี่ประมาณนี้เดี๋ยวมันไปอ๋อรับของขวัญอีกแล้วอุ้ยอะไรวะ รับบ่อยเกินลูกพี่แล้วก็ขออนุญาตปิดปิดเพลง ไม่ใช่ปิดดิเบาเพลงประมาณนี้พอไหมโอเคประมาณนี้ นี่คืออะไรเอ่ยโอ้ด่าน ด่านใหม่อ๋อฮะเมื่อกี้มันให้เราเลือกได้ใช่ป่ะว่าเรามันเป็นธีมอะใช่ป่ะ เนี่ย อุ้ยโอ้แบบใหม่เป็นธีมบ้านเราก็ได้นี่นี่ไงบ้านเราโอ้โหไม่กอดอ๋อ อ๋อมันจะมีนี่ในสนามกับบ้านเราอยู่บ้านดีกว่าเอออบอุ่นดิ อบอุ่นอบอุ่นอันนี้ไม่น่าจะเกี่ยวมันให้ภารกิจเฉย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้สุ่มรถมันอยู่ตรงไหนวะอ๋อนี่ <laughs> อุ้ยลืมคนดูลืมลืมลืมตื้อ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  อันนี้อะไรวะโอ้ตอนนี้เรามีกุญแจไม่มีเลยว่ะคนดู ถ้าใช้เพชรนี่พันสามนะโอ้โหไม่ก็สองรอบเอง มันไม่มีรถน่าสนใจเลยว่ะรถเหมือนเดิมเลย อันนี้แลมโบ โอ้โหไม่ก็ กับบูกติ ปกติตัวใหม่โอ้แรงปะ โอ้โหเต็มกราฟ สวยอยู่นะเฮ้ยเราไม่มีตั๋วเลยเหรอวะเอาดีดีดี อ๋อไม่มีสักอันเลยว่าจะสุ่มจักหน่อย ไม่มีตั๋วนะคนดูไม่เอาเอาไว้ค่อยสุ่ม เอาไว้ก่อนค่อยสุ่มค่อยสุ่ม แล้วก็ อันนี้จะเป็น G โอ้ย จี ที อาร์ ไม่ใช่ไม่สุ่มไม่ได้ เนี่ย collab กับการ์ตูนเนี่ย โอ้โห โอ้โห my god เฮ้ยเรามีสองตัวว่ะมันสุ่มอะไรเอาไว้สุ่มอะไรอะเอาเลยไหม ใจเย็น โอ้โหมันเป็นตัวละครคนดูเนี่ยเป็นตัวละครน่ะ อยากให้เข้าไทยมากเลย จะบอกว่าเปิดได้อ๋อไม่ใช่ยี่สิบ โอ้โห my god ได้ยี่สิบอ๋อแล้วเราค่อยมาเขาเรียกว่าอะไรอะมาจับจ่ายใช้สอย ใช่ปะ โอ้โห my god ท่ายืนโคตรเท่ มันเป็น background อ๋อ background นี่ background background อันนี้อะไร อ๋อนี่เป็นกรอบอ๋อกรอบรูปโอ้โห my god คุณดูน่าเล่นจัดหลังจากที่เราไม่ได้เล่นนาน แม่งเอ้ย เขาเรียกการ์ตูนอะไรวะพี่ก็ลืมแล้วอ๋อเมื่อกี้เราไปตรงไหนไอ้ตัวนี้นี่นี่ใช่ไหมนี่นี่เมื่อกี้เราเปิดได้ยี่สิบเอ็ดนี่ ยี่สิบเอ็ดเราได้อะไรวะไม่ได้อะไรเลยอันนี้เป็น พื้นหลังนี่ไงยี่สิบเอ็ดโอ้โหได้กรอบอันนี้ห้าสิบ ยี่สิบอุ้ยกรอบนี้ก็เท่นะ
まずいな。
พี่ไม่อยากได้กรอบเนี่ยมันมีตัวละครตัวเล็กด้วยอ่ะเนี่ยพี่อยากได้กรอบเนี่ยแต่มันต้องไปหายังไงวะไอ้ได้อีกตัวนึงว่ะไป ลืมไปว่าเรามีสองอัน โอ้ได้แปด ไอเวนประมาณนี้นะกิจกรรม โอ้โหนี่รถ โอ้โหรถลิขสิทธิ์ไหมกู ไม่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  โอ้ลิขสิทธิ์โอเค โอ้โห คนดู ออนมีตัวนี้ด้วยนี่ แล้วก็สีท่อนะเนี่ยท่อแลบ โอ้ เอาจัดไหนลองดูดูคันนี้ดู โอ้โห my god หยุดโอเค เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นี่ฮะตัวรถ โอ้โหสวยจัด ฟันสีแดง ไฟท่อ โอ้โห my god เอาเรื่องอืมดูดิ เท่จัด ฉันจะเอาให้ได้เหรอเราเล่น มัน เข้าไทยเมื่อไหร่มันก็จะจัดให้หนักๆเลย เอาแล้วรถอยู่ตรงไหนวะรถเมื่อกี้เราอ๋ออันแรก นี่นะฮะ แลมโบมันอัพได้ด้วยเหรอวะ มันขาดอะไรอะแอมแลมโบ อ๋อกล่อง อี ซี ยู ใส่เลย แม็กเต็ม สีทองนะแลมโบเรา โอ้ยนี่นี่นี่อันนี้ขาดโช้ค แล้วก็ X bar โอเคสวย บี เอ็ม บี เอ็ม ของเรานี่ก็แรงนะ นี่ แรงจัดเลยรถ บี เอ็ม คันนี้ ขับโคตรดี หมดยัง อันนี้จะเป็น clan นะเราไม่ได้สร้าง clan พี่รอเข้าไทยเดี๋ยวพี่จะสร้าง clan ดีกว่า โอ้ดูดิดูต่างประเทศเขาเล่นกันนะคนดู อุ้ย เกินต่างประเทศเขาเล่นกันโคตรโหดอะดูดิดูดิ โอ้โหเล่นกันโคตรโหดอะต่างประเทศดูดิแต่ละคัน โอ้ my god อันนี้จะเป็นอะไรวะ อันนี้เป็นแผนที่เหรอ ฮะ อันนี้มันคืออะไรวะคนดู อ้าวแล้วแข่งด้วยโอ้ยมันให้ยืมรถด้วยว่ะ เนี่ย เฮ้ย เราจะได้ของขวัญใช่ไหมเอาตัวนั้นไม่ได้เล่นนานแล้วภาพมันดีมากเลยนะคนดู นี่ skip ได้ด้วย ภาพมันสวยมากอุ้ยนี่มันให้เรายืมไหนว่ารถเรานี่นี่นี่คือภาพมันสวยพอๆกับ Need for Speed อะ แค่ว่ามันไม่ไม่ Open World นะมันเป็นแบบระยะสั้นอะแข่งแล้วก็สั้นแข่งแล้วก็จบแข่งแล้วก็จบอะอารมณ์ประมาณนั้นนะมาเดี๋ยวเรามาลองดู โอ้เสียง มาไม่ได้เล่นนานหรอกคุณดู เฮ้ยมันไม่มีในตัด อ๋อลืมไปมันคนละเกมกัน อุ้ยแล้วอุ้ยแลมโบคันนี้แม่งดีจัดเลย ที่บอกว่าเราได้ที่หนึ่ง
いいスピードです。この調子です。
โอ้สะดุดโอ้ยลื่นลื่นลื่นโคตรเอ๋อว่ะไม่ได้เล่นนานคนดู ภาพมันสวยจริงนะ ที่หนึ่งที่สองอยู่เลย
あなたいけます。絶対勝てます。
สี่รอบนะคนดู โอ้ไปเล่น Need for Speed แล้วมาเล่นเกมนี้แบบเอ๋อไปเลยอะ ดูดิภาพ ให้ให้ดูภาพ สวยไม่สวย โอ้ยตรง
車体を安定させて横転しないように。
โอ้โห โคตรงงคนดู โอ้โหเหยียบทรายอีก โอ้แม่งเอ๋อจัดเลยวะ โคตรเอ๋อเลยไม่ได้เล่นนานขออภัย ได้ที่สองครับผมได้อะไรไหมได้เพชรเหรอเว้ย ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่นึกว่าได้เพชรไอเวน อ๋อนี่ไงได้แล้ว ห้าสิบเพชรจ้านอนเนาะเว้ยชิว ได้อะไรอีก ตัวอะไรวะเนี่ยอันนี้ตัวอะไรวะคนดู คนดูก็บอกกูก็ไม่รู้เหมือนกันอ๋อนี่ไง เมื่อกี้เราได้ห้าใช่ปะโอ้ได้สิบสุ่ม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  สิบเราสองอันไปเลย โอเคพอได้อยู่ ได้ของขวัญด้วย อันนี้อะไรอะรูปดาวคืออะไรวะ อ๋อเป็นเกมมินิเกม อ๋อ เออเออเข้าท่าเข้าท่า อันนี้ก็ไม่เกี่ยว นี่อันนี้ ที่เราเคยนี่กันมันจะเป็น Open World วินี่สนามใหม่ วินี่เมืองใหม่ ไม่เคยเห็นเลื่อนเก่าวะ ไม่รู้นะนี่นะคนดูถ้าเราอยากเข้ามาแบบขี่รถเล่นก็มาได้นะแต่มีแค่สามด่านหรือเปล่ากี่ด่านวะพี่ก็จำไม่ได้ แต่คนน้อยมากคนไม่ค่อยได้เล่นคนไม่ค่อยได้เข้ามานะ เต็มที่นะหนึ่งคนเองนะกูเห็นอยู่หนึ่งคนเนี่ย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเราเมื่อกี้เรายังไม่ได้ดูไอ้ตรงนี้เลย เนี่ยว่ามันคืออะไรวะ อุ้ยเกมเศรษฐี เกมเศรษฐีเหรอ อันนี้อะไรอะ รถจิ๊บ อุ้ยเรามีเจ็ดสิบห้ามันแข่งได้ด้วยเหรอวะเพิ่งรู้ เออมัน อ๋อมันมีหลาย มีหลายโหมดมากอันนี้น่าจะลงแรงพี่ก็ลืมหมดแล้วอ่ะไม่ได้เล่นนาน เดี๋ยวเปลี่ยนรถ คาดนี้โอเคเอานี้ก็ได้ เอโลตัส อันนี้เอาเป็น รถลุงได้ปะรถลุงน่าจะแรง นี่ สีทองนะ อันนี้โอ้โห บี เอ็ม โอเคเดี๋ยวลองลอง บี เอ็ม ไม่ดีเราเลือกได้เดี๋ยวเราลอง บี เอ็ม กันก่อนนะ นี่ บี เอ็ม จัดไป ลองลองไม่ได้เล่นนานนะขอญาตรื้อฟื้นก่อนนะครับ ไปครับ ท่องไว้ว่ามันไม่มีไนตัสนะครับทำไมมันโหลดนานแท้ละ อุ้ยอันนี้มันไม่ได้ออกตัวเว้ย มันแข่งเลยเว้ย นะครับ ไป โห
スピードキング見参ですね。誰にも真似できないテクニックですね。
โห ดูวิงหลังดิมันสั่นเห็นไหมคุณดู ดูแต่ภาพสวยจริงว่ะคุณดู
素晴らしいコーナリングですね。
โอ้ ร้อยเจ็ดสิบครับ แต่รถรุ่นรุ่นพวกนี้มันเกมพวกนี้มันไม่ค่อยมีไนตัสนะ แปลกนะ หรือเราชินกับไอ้ Need for Speed วะ พวกตามมาโคตรกากเลย
スピードは十分です。この調子です。
ผู้แรงอยู่นี่ บี เอ็ม โหโคตรเซียน
トップに立ちました。
ไม่ได้เล่นนาน
この調子です。
แล้วผมโหนำห่างเลย สองร้อยนะความเร็ว ไฟออกข้างเคยเห็นปะ โอ้ อุ้ยมันก็มันอยู่อุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยจะบอกนะว่า เราได้เหรออุ้ย ใช่เหรอวะ เอาดีๆ แป๊บนึงนะคนดู คืออะไรวะ อย่าบอกนะอ๋อไม่ใช่ อย่าบอกนะ ไม่ใช่ อ๋อไม่ใช่ นี่ คืออะไรอ่ะ เฮ้ย นี่คืออะไรวะ ไม่น่าจะเกี่ยว อะไรวะกูงงงงกับเกมมาต่อไปลองเปลี่ยนคันดู แลมโบแลมโบโอเคไปเล็กซิล โอ้มาแล้ว โอ้โหมันมาแบบไม่ได้ตั้งตัวเลยวะ ปกติมันจะให้เร่งคันเร่งก่อนนะ มาแบบไม่ตั้งตัวเลยอ๋อหรือว่าเราช้าเพื่อนไปแล้ว โอ้โหรถ
スピードを上げてください。いけます。
ไอ้อยู่นู่น สวย
ガイドラインに沿って勢いをキープするのよ。
แต่มันเล่นง่ายอยู่นะ กลัวจะเล่นเกมนี้แล้วไปเล่น Need for Speed จะเออเลยอีกแล้วไง สลับกัน โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแผนที่เดี๋ยวเดี๋ยวแผนที่ ฮัลโหลแผนที่ แผนที่ แผนที่โอเค
もうひと踏ん張りです。勝ちますよ。
<laughs> แผนที่ไม่พร้อม โอ้ยคันนี้แรงว่ะ แต่เราแรงกว่าเราแรงกว่า สองร้อยสิบห้า
ドリフトの角度がつきすぎだわ。調整して。
เราแรงกว่าครับ โหเราแรงกว่า เราแรงกว่าคนดู หืม
ドリフト中は
อือหืออือหือ
ステアリング操作に注意して。
นำห่างเลยว่ะคนดู
角度がつきすぎたら急いでカウンターを当てるのよ。
ถึงเส้นชัยครับผม นอนอ ดิฟเข้าด้วย แต่ยังไม่ชินว่ะไม่ชินนะ นี่ประมาณนี้นะมันจะเป็นเกมแนวแบบว่าเล่นแล้วจบ ไม่มีภารกิจให้ทำนะหมายว่าเป็นเกมแนวแบบแข่งอย่างเดียว แค่คิดถึงเฉยๆนะครับผมก็เลยลองมาเล่นดู เดี๋ยวลองอีกสักตา ถามว่าหนุกไหมก็หนุกอยู่นะแล้วแต่คนชอบ ชอบภาพมันมากกว่าตอนนี้ ตอนนี้พี่ชอบภาพมันมากสี่กล่องไว้ทำอะไรโอ้ยสี่สุ่มได้ปะ หนึ่งกล่อง อันนี้เดี๋ยวเข้าไปเรียนรู้พี่ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน แต่ของเราว่ามันแจกดีอยู่นะ มันแจกเยอะมากมันแจกมันแจก <laughs> มันแจกเยอะมากคนดู มาเดี๋ยวลอง ตัวแรง นี่ ตัวแรงตัวแรงโอเคยังได้อยู่ไป ขอลองอีกสักตา หรือฟื้นหรือฟื้นก่อนย้ำว่ามีนานะไม่รู้ว่าจะจริงหรือเปล่านะคนดูเกมนี้ จะเข้าไทย มีนานะ นี่ไงนะ รถเราแรงบอกเลย โอ้ย ภาพดูด่านใหม่แน่เลยเนี่ยไม่เคยเห็น เดี๋ยวตอนนี้โฟกัสรถก่อนโคตรแรง โอ้ยกระตุก
相手を寄せ付けないものすごいスピードです。
โอ้แล้วโคตรแรงคุณดู ดูภาพสวยมาก ภาพสวยจริง
このスピードをキープしましょう。いけー！
ไป มันดิฟเร็วจัง ไป ทันดีต้องได้โอ้ยมันเอ๋อมันเอ๋อมันเอ๋อ สวยที่หนึ่ง โหรถแรงโคตรแรงอ่ะคันนี้โคตรแรง
ドリフトでスピンしそうになったら急いでカウンターを当てて車体を安定させるのよ。
สวย ข้างหน้าเส้นชัย อุ้ยโคตรแรงคันนี้โคตรแรงคุณดู บุคติของเราโคตรแรง หืม เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งสวยสวย สวย จ้า โอ้โห เอ้ยสูสีจัด แม่งเอ้ย ขนาดรถเราว่าแรงนะเจอคันแรงคันนี้แรงจริงวะ เราไปเสียท่าเฉยๆนะ ที่จริงรถเราได้ที่หนึ่งนะที่จริง เราทำได้นะ แค่ว่ามัน ผิดพลาดเล็กน้อย นี่ ของขวัญอะไรเอ่ย ว่ามันแจกของขวัญโคตรดีอ่ะ ดูดิ มันแจกของโคตรดีเลย ได้อีกแล้ว เกมนี้เพชรสำคัญมากนะ เพชรเกมนี้สำคัญมากบอกได้เลย หมดยังของขวัญอุ้ยอันนี้อีก โอ้ได้โคตรเยอะของขวัญเนาะ อ๋อยังมีอีกเหรอ อุ้ยเยอะเกินลูกพี่ กูเบื่อที่จะรับแล้วเนี่ย มาไหนๆก็ไหนๆแล้วก่อนจะออกจากเกม เราจัด รถเลย ขี้เกียจรออันนี้เท่าไหร่พันสามพันสามอ๋อมันได้ส่วนลดเหรอคนดู ใช่ปะ เอาเรามีตั๋วฟรีชิบหายแล้ว พุ อืมไม่พุจบละ สีฟ้าครับผม มีละคันนี้มีละ เฮ้ยเรามีแล้วดิแลมโบคันนี้ ใช่ปะ เดี๋ยวเดี๋ยวหาก่อนหารถที่เราต้องการ โหเบนซ์เบนซ์ก็แรงนะคนดู อืมคันนี้เลย ไม่รอช้า คันนี้เลย ยังไงก็ได้บอกเลยคนดู สองรอบอ่ะมันจะออกปะวะสิบคันโอ้ย ฟุกนะออกนะ ร้องอ่ะบอกเลย ไม่ออก ตาสุดท้าย one two three ไปเลย go พุ ฟับ สีฟ้าจบละ พอแยกย้ายคนดู แยกย้ายแยกย้ายไม่มีอะไร อ๋อนี่คือจำนวนรถของเกมนะ โอเคประมาณนี้ อย่าไปซีเรียสก็แค่เกม จบเป็นที่เรียบร้อย โอ เค คิดถึงจึงมาหานะผม โอเคสำหรับเกม Racing Master นะครับผม ภาพโอเคนะ สวยอยู่นะ สวยมาก สวยจริง เป็นเกมอีกเกมนึงนะที่แนะนำนะครับผม ถ้าใครชอบแบบ แข่งอย่างเดียวนะ นี่ แนะนำเลยเกมนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวรอดูนะครับผมว่าเดือนมีนาจะเข้าไทยหรือเปล่า ถ้าเข้าไม่เข้าเดี๋ยวพี่จะมาอัปเดตอีกทีนะครับผม โอเคครับผม คลิปนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชม นะครับผม ใครที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง หนึ่ง สี่ สี่ พี ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าผม บ๊ายบาย ยาฮู